ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินเลื่อนขั้นเงินเดือนของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ข้าพเจ้า นางนุชนาถ วงษ์ปี วุฒิการศึกษา ปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกภาษาไทย วิชาโทนาฏศิลป์ ตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการ อายุราชการ สิบสอง ปี ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายปฏิบัติงานสอนในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม วิชาหน้าที่พลเมือง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน รวมทั้งสิ้น สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การปฏิบัติงานและผลงาน ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน หนึ่งจุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าได้ร่วมวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด เพื่อจัดทำคำอธิบายรายวิชา โครงสร้างรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ของสถานศึกษาที่ได้รับมอบหมาย หนึ่งจุดสอง การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้วิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยใช้หลักสูตรแกนการศึกษาขั้นพื้นฐาน ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ หลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านลำมะโกก ก่อนจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล เพื่อให้สอดคล้องกับการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ธรรมชาติของผู้เรียน และบริบทของโรงเรียนบ้านลำมะโกรก หนึ่งจุดสาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดการเรียนการสอนภาษาไทย มีการอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ และส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาตามศักยภาพการเรียนรู้ และทำงานร่วมกัน โดยมีการปรับประยุกต์เพื่อให้สอดคล้องกับผู้เรียน ความแตกต่างของผู้เรียน หนึ่งจุดสี่ สร้างหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้สร้างสื่อหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ หนึ่งจุดห้า การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ด้วยวิธีที่หลากหลาย เหมาะสมสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนได้พัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง หนึ่งจุดหก ศึกษาวิเคราะห์หรือสังเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา หรือการพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้ และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อเทคโนโลยี หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้อบรมบ่มนิสัย ให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง การจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา แบบปพต่างๆ ข้าพเจ้าได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อทราบข้อมูลนักเรียน และเป็นการแลกเปลี่ยนแนวคิด แก้ปัญหาทางการเรียนของนักเรียน สองจุดสาม ปฏิบัติงานวิชาการ และงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการ และงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา ของสถานศึกษา สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการ ข้าพเจ้าได้จัดตั้งเครือข่ายระดับชั้นเรียน เพื่อร่วมสนับสนุนกิจกรรมของสถานศึกษา และสร้างสายใยเชื่อมสัมพันธ์อันดีระหว่างครูผู้ปกครอง ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง การอบรมสัมมนา ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนพัฒนาตนเองที่สอดคล้องกับความรู้ความสามารถ ทักษะและคุณลักษณะของตนเอง สอดคล้องกับสภาพหรือปัญหา หรือความต้องการจำเป็น การปฏิบัติงานในสถานศึกษา สอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ของสถานศึกษา สามจุดสอง มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ข้าพเจ้าเข้าอบรมพัฒนาตนเองที่สอดคล้องกับความรู้ความสามารถ ทักษะและคุณลักษณะของตนเอง สอดคล้องกับสภาพปัญหาหรือความต้องการจำเป็น การปฏิบัติงานในสถานศึกษา สอดคล้องกับแผนกลยุทธ์ของสถานศึกษา สามจุดสาม นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาด้านวิชาชีพ โดยการเข้าร่วมกลุ่มพัฒนาวิชาชีพครู มีการร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กิจกรรมทางวิชาการ ในกลุ่มเพื่อนครูในสถานศึกษา สร้างและพัฒนานวัตกรรมจากการเข้าร่วมการเรียนรู้ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวัง จากการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ใช้กิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ ทำการวัดและประเมินผลนักเรียนที่หลากหลายและต่อเนื่อง นำผลมาประเมินมาปรับปรุงพัฒนาผู้เรียนอยู่เสมอ ทำให้ผู้เรียนมีคุณภาพได้มาตรฐานตามหลักสูตรการประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา พิจารณาจากความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมาย ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีคุณภาพได้ตามมาตรฐานตามหลักสูตร และปฏิบัติงานอื่นๆที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายได้ตามเป้าหมาย บรรลุตามวัตถุประสงค์ เสร็จตามระยะเวลาที่กำหนด การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ด้านวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพครู การมาปฏิบัติหน้าที่เวรรับนักเรียน ควบคุมดูแลนักเรียนทำความสะอาด และทำกิจกรรมหน้าเสาธง มาโรงเรียนแต่เช้า กลับทีหลังนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรวันพุธ ควบคุมดูแลนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งทับสอง ดูแลในการทำความสะอาดรอบโรงอาหาร อาคารมัธยมเก่า ที่จอดรถบริเวณที่รับผิดชอบทุกวันให้สะอาดอยู่เสมอ การจัดทำแปลงเกษตรเพื่อชีวิตตามโครงการของมูลนิธิสานอนาคตการศึกษาภายใต้ คอนเน็ค อี ดี อย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้าและนักเรียนได้รับมอบหมายให้ดูแลแปลงผัก ซึ่งข้าพเจ้าและนักเรียนได้ดำเนินการปลูกผัก และดูแลจนได้ผลผลิตสามารถนำไปรับประทานได้ การปรับปรุงพัฒนาและจัดสวนหย่อมสวยงามอย่างสม่ำเสมอและมีชีวิต ข้าพเจ้าและนักเรียนได้รับมอบหมายให้ดูแลรักษาบริเวณสวนหย่อมหน้าอาคารสุพรรณิกา อาคารมัธยมเก่า ซึ่งข้าพเจ้าและนักเรียนได้ดูแลรักษาด้านความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ การได้รับแต่งตั้งเป็นหัวหน้างานต่างๆ ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ หัวหน้างานกลุ่มสาระภาษาไทย หัวหน้างานรายได้สถานศึกษา หัวหน้างานการเงิน และหัวหน้างานสวัสดิการโรงเรียน การประกวดแข่งขันชนะเลิศ ระดับจังหวัด ระดับภาค ระดับประเทศ ของตนเอง โรงเรียน นักเรียน ข้าพเจ้าได้ส่งเสริมและสนับสนุนนักเรียนเข้าร่วมแข่งขัน ระดับกลุ่มโรงเรียนชากังราวดังนี้ หนึ่ง โครงการรักภาษาไทย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ สอง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ และเป็นตัวแทนกลุ่มได้เข้าร่วมแข่งขันระดับเขตพื้นที่ดังนี้ หนึ่ง การแข่งขันกิจกรรม วรรณกรรมพิจารณ์ สอง การแข่งขันพินิจวรรณคดี สาม การแข่งขันแต่งกาพย์ยานี สิบเอ็ด และ สี่ การแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาไทย งานพิเศษเหนือหรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายระหว่างปี การมีผลปฏิบัติงานสำเร็จบรรลุเป้าหมายตามที่หน่วยเหนือกำหนด ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นคณะกรรมการตัดสินการแข่งขันทักษะภาษาไทย ระดับกลุ่มโรงเรียนชากังราว งานศิลปหัตถกรรม ครั้งที่ เจ็ดสิบ ดังนี้ หนึ่ง คัดลายมือสื่อภาษาไทย สอง การเขียนเรื่องจากภาพ สาม การเขียนเรียงความ ประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้แก้ไขปัญหา การจัดการเรียนรู้และการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเรื่อง การพัฒนาสมรรถนะการอ่าน ด้วยเทคนิคบันไดหกขั้น เพื่อให้นักเรียนมีพัฒนาการ จากการอ่านได้สู่การอ่านเป็น ขอขอบพระคุณคณะกรรมการ การประเมินเลื่อนขั้นเงินเดือน ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน